สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการยุทธการบันเทิง RELOAD ของเรานะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือคุณหยวนดราก้อนไฟนั่นเองนะครับคุณหยวนนี่เป็นคนที่ชอบเครื่องเสียงระดับ high-end เป็นอย่างมากเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักฟังเพลงในระดับหูเทพกันเลยทีเดียวนะครับสามารถหลับตาฟังเสียงเสียงทุ้มเสียงแหลมเสียงซ้ายเสียงขวาอันไหนมาจากทิศทางไหนยังไงเป็นว่ารู้หมดเลยนะครับรายการของเราก็เลยจัดห้อง sound check ขึ้นมาหนึ่งห้องเพื่อให้คุณหยวนได้ เช็ค sound ที่เราจัดขึ้นให้นะฮะเป็นห้อง sound check ระบบสามมิติจับคุณหยวนปิดตานะครับแล้วก็เปิดเพลงนะครับความต้องการของเราจริงๆแล้วก็คือจะแกล้งเขานั่นเองนะครับแต่ทำไปทำมากลายเป็นว่าพิธีกรต้อยโดนเอาคืนซะอย่างหนักเลยครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะนอกจากนี้ครับในวันนั้นเรายังมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่งเป็นเพื่อนซี นะครับถ้าสมัยนี้คงต้องเรียกว่าคู่จิ้นนะครับของคุณหยวนเป็นเพื่อนผู้ชายที่ซีกันมากรักกันมากครับรักกันจนถึงขั้นแฟนของคุณโจเนี่ย หึงคุณหยวนกันเลยทีเดียวในวันแต่งงานของคุณโจคุณหยวนก็ไม่ไปนะครับเพราะว่ากลัวแฟนเขาจะเข้าใจผิดและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นวันนี้นะครับในรายการของเรายุทธการบันเทิง RELOAD ครับไปชมกันครับ
พบเลยไหมครับเชิญพบครับดรต้อยกับผู้ช่วยเอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฮะเขา
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเขา
เป็นไรอะคะคนนั้นอะ
คือเราต้องแบบว่าปกป้องป้องกันเชื้อโรคที่จะเข้าไปในหูเราเพราะหูเรานี่นะฮะประกันประกันหูอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
ค่ะ
สิบล้านบาทครับ
อาจารย์ครับขอ เอาออกได้ไหมฮะเราจะได้ฟังกันทั่วเราจะได้คุยกัน
อย่าอย่าหายใจแรงนะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวลมจะเข้า
อ๋อครับครับได้
เป็นหูบอบบางหูบอบบาง
หูฟ้า เฮ้ยเฮียฮะหูหูหรือปีกนกฮะ
หูค่ะ
คือของเรานี่นะฮะเราจบด็อกเตอร์มาได้ทางด้านฟังโดยเฉพาะเลย
โอ้
เรื่องฟังฟังนี้ด็อกเตอร์จะเก่งมากเลย
เหรอฮะ
ใช่แล้ว
แม้กระทั่งแบบ เสียงแค่ ลมหายใจที่ยังไม่ได้ออกมาจากปอดได้ยินแล้ว
ใช่แล้ว
เอางี้ดีกว่าพี่คุณหยวนครับผมว่าในความเป็นของคุณหยวนที่เป็นคนชื่นชอบเครื่องเสียงจากที่เราคุยอ่ะ
ครับ
น่าจะน่าเชื่อถือกว่า ตรวจสอบได้ไหมลองถ้าอาจารย์มั่นใจว่าได้ยินมากๆคุณหยวนกระซิบเด็กๆนี้ดีกว่า
เออ
เอาตรงนี้ไหมฮะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
ตรงไหนไหมฮะ
ตรงไหนเลยก็ได้
เดี๋ยวกระซิบ
ได้เลยนะฮะ
อ่ะเลือกเลือกเอา
อ่ะตรงไหนตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยว
เลือกเอา
คุณหยวนลองกระซิบนี่เด็กๆหน่อย
อ่ะกระซิบ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่ะโอเค
หูทิพย์หูเทพเนี่ย
เหมาะเหมาะ กระซิบกระซิบนี่เหมาะนี่ อืม
พอแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เอาตะกี้คุณเด้อทำให้ผมเคลิ้มเลยผลักหัวผมก็เนียนเลย
เป็นพระเอกเนี่ย
อ๋อรอรอรอ
กระซิบไปแล้วอ่ะ
ได้ยินแล้วว่า
ได้ยินแล้วครับ
ว่า
ไอ้ด็อกเตอร์บ้า
เฮ้ย
ใช่ป่ะฮะใช่ป่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เห็นไหม
ใช่ไหมฮะ
ไง
หูทิพย์อ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
เชื่อไหมเชื่อไหมพื้นฐานเท่านั้นนะ
เชื่อไหมเชื่อไหม
ไม่คุณหยวนครับคือผมสองคนนะครับศึกษาเรื่องเสียงนี่นะฮะมากว่าสี่สิบปี
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
สามสิบสาม
อีกเจ็ดปีหายไปไหน
ให้คุณพ่อคุณแม่ศึกษาก่อน
อ๋อ
ฮะ
โอ้
อยากจะรู้เรื่องอะไรอีกอยากจะรู้เรื่องอะไร
ทดสอบมาได้เลย
ได้ทุกอย่าง
คือ คือณวันนี้ กระซิบเราทำอะไรแล้วก็พี่ดรต้อยได้ยินหมดอย่างนี้
ได้ยินหมดเลยเหรอ
ครับ
มันได้ยินหมดงี้ไม่ไม่รู้สึกเบื่อหรือรำคาญ
เออแต่ใครนินทาเงี้ยเดินผ่านไปเขาบอก
ไม่ครับคืออย่างของผมนะครับผมสามารถปิดระบบการฟังได้สิ้นเชิงเลย
ค่ะ ไม่ได้ยินแม้แต่นิดเดียวเลยลมหายใจก็ไม่ได้ยิน
ถูก
ผมเช็คได้ไหมฮะ
อ่ะ
ได้
ผมขออนุญาตตรวจสอบครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะลอง
ได้เลยครับ
สักครู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขออนุญาตปิดปิดระบบเครื่องเสียงเสียงฟังก่อน
ค่ะ
นะฮะ
ปิดกันนะฮะ
อ่ะ
อันนี้
อ่ะ
ครับผม
ปิดแล้ว
ฮะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยหูดับเลย
นี่ทำอะไรนะครับ นี่ทดทดสอบยังครับผม
อ๋อทดสอบหรือยังเขาไม่ได้ยินเสียงเลย
ทดสอบยังฮะ
เอา
เหมือนมีลมแบบ
เท่านั้นเอง
ฮะ
เองนะฮะ
ครับอยากจะบอกว่านะฮะอยากจะบอกว่านะครับ
ค่ะ
พาผมไปโรงพยาบาล
คือ
เป็นไรฮะ
ผมไม่ได้ยินอะไรเลย หูแห้งเหรอครับหูอื้อ หูอื้อ
เอางี้ครับวันนี้นะฮะมาทดสอบกันตรงนี้นะครับคิดว่าเอ๊ะผมเป็นด็อกเตอร์ด้านเสียงจริงหรือเปล่า
ไม่
จริงหรือเปล่าโกหกหรือเปล่า
ครับ
ครับผม
ครับ
โกหกไหมครับ
โกหกครับ
ไม่ไม่ใช่
ใช่
ไอ้บ้า
คือเราอยากจะบอกว่าเรามีห้องทดสอบเครื่องเสียงบ้านมาด้วย
อ่
อ่า
อ๋อ
า
ดีดีเพราะว่าผมผมเองผมฟังที่บ้านก็จะมีเขาจะมีเพลงที่เอาไว้ทดสอบว่า
ดีเลยฮะดีเลยฮะ
ของแผ่นทอง
คนเนี้ย แผ่นทอง
เวลาเทสของของจริงๆแล้วแผ่นทองนะฮะกัน
เหมือนกัน
ครับ
แต่เดี๋ยวลองมาฟังเสียงของเครื่องเสียงเราว่าจะชัดกว่าของคุณหยวนขนาด
โอ
ขนาดไหน้อ่า
คือได้ feeling มากกว่าถูก
ของเราสุดยอดจริงๆ
อ่ะมา
อ๋อโอเค
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินทางครับไปห้องฟังเครื่องเสียงของดรต้อยกัน
ครับผม
ถูกต้องค่ะ
อ่าไปครับ เดี๋ยวเรามาดูครับห้องเครื่องเสียงของดรต้อยครับ
ฮะ
แทนแทน
นี่ห้องเสียงเหรอฮะ
ห้องเสียงครับระบบ surround เต็มที่
ครับ
คืออยากจะบอกนะฮะห้องนี้นะครับ
ครับ
ครับ
มูลค่านี่นะครับประมาณเจ็ดล้านกว่าบาท
เจ็ดล้านกว่า
เจ็ดล้านกว่าบาท
แต่ถ้าคุณหยวนจะซื้อในวันนี้นะครับ
ครับ
พันเจ็ดครับผม
ถูกเนี่ย
ขอตังค์ผ่อนรถหน่อยครับ ของหยวนเวลาห้องที่ set home theater ที่บ้านเนี่ยลักษณะเป็นยังไงลองอธิบายของคุณนิดนึง
ไม่ใช่อย่างนี้เลย
ครับ
ประมาณไหนคะ
ไม่ใช่อย่างนี้เลยคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ลำโพงเนี่ยคู่คู่คู่แรกต้องวางอยู่ตรงนี้
ครับครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีอีกข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างๆเก้าอี้
ฮะ
ข้างๆ
ครับ
และอีกคู่หนึ่งอยู่ด้านหลัง
เก้าอี้
ของผมนะครับเป็นวิธีแบบว่าที่ผมคิดค้นขึ้นมาใหม่
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้นะฮะวางตั้งเรียงขนาดนี้นะครับเวลาเรานั่งอยู่นี่นะครับระบบ
อ่ะ
Surround Application เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับเวลาเปิดมานะฮะ
ครับ
เราจะรู้สึกรู้สึกได้ว่าเสียงเนี่ยมันจะมาเอง
รู้สึก อยู่ อยู่รอบๆตัวเรา
และจะม้วนกลับไป
อ่า
อ๋อเข้าไปชอนชัยทุกซอกทุกมุม ทุกรูขุมขน
ใช่แล้วไม่เชื่อใช่ไหมเชิญเลยค่ะ
ไหมนะฮะ ฮะ
อ่ะ
เราลองลองปิดตานะฮะ
ต้องปิดตาด้วยเหรอ
ลองปิดตานะฮะ
ปิดตาค่ะ
มันจะไงฮะมันจะได้
จะได้มีสมาธิมากขึ้น
ต้องปิดตาด้วยเหรอ
ผมอยากจะรู้ว่าหูของคุณหยวนเนี่ยเทสพอหรือเปล่า
มีสมาธิ
อ่าปิดตาแล้วไงฮะ
มา
สบายๆนะฮะ
สบายสบายอ่ะโอเค
ฟังเพลงเพลงแรกนะครับ
ครับครับครับ
นะคะ
อ่ามาแล้วครับเพลงนะครับ
ครับครับ ครับ
ตอนนี้คุณหยวนนะฮะ
เฮ้ย
นะคะรู้สึกได้ว่า
เฮ้ยมันมีเสียงวิ่งซ้ายขวาเฮ้ย
เป็นไงฮะ
มีกลิ่นด้วย
แม่ มันเหม็นด้วยอ่ะ
ได้ถึงกลิ่นนักร้องแล้วใช่ไหมคะ
เนี่ยชักชักชัก
คุณหยวนจะรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติ
ใช่แล้ว
ถึงชายหาด
เหมือนสัมผัสกับนักร้องตัวจริงเสียงจริง
ครับ
เฮ้ยจริงๆ
เลย
ทีโบนถึงทีโบนเนี่ยมาร้องอยู่ข้างหูกันเลยทีเดียว
นี่เนี่ยชัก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 เลย
นะคะ
เอาครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
อ่า
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างคะคุณหยวนความรู้สึกเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณเหยินเป็นไงฮะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างบอกเลย
กล้องเครื่องเสียงเป็นไงฮะ
เหม็นมาก
เหมือนมีนักร้องอยู่ใกล้ของเราตัวจริง
คือมันเนี่ย
ได้อารมณ์
เป็นไงคุณหยวน
คือได้อารมณ์จริงคือมันมีแบบชักชึกชักชึกตลอดเลยอะแล้ว
อ่า
นักร้องนี่คือเหมือนฟังที่บ้านคือมันวิ่งวู้วู้อย่างเงี้ย
ถูก
ไง
อย่างของคุณหยวนเชื่อไหมว่าลำโพงตั้งอยู่ตรงนี้
ใช่
ได้ยินถึงรอบหูเลย
ไงล่ะ
เหมือนคล้ายๆว่า
โอ้เครื่องเสียงเนี่ย
มันไม่น่าเป็นไปได้อะมันไม่น่าเป็นไปได้
เหมือนคล้ายๆว่า จมูกคุณอยู่ตรงนี้แล้วปากก็อยู่ตรงนี้เลยแหละ
เออ อืม
ใช่ไหม
เออ
ใช่
ความรู้สึกอะ
ความรู้สึกอย่างนั้นเลยจริงๆ
บอกแล้วว่ามันเจ๋งจริงๆเครื่องเนี้ย
พันห้าครับฮะ
พันห้า
ครับผม
ล็อกคอแจกก็ไม่ซื้อ ไม่เชื่อยังไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อเหรอครับ
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อผมว่า
คุณอยากจะทดสอบอะไรครับ
ผมว่าผมเนี่ย ผมว่าผมรู้ขาดผมอ่านขาดหมดแล้วอะ
ครับ
ไม่คุณอยากจะลองดีกับผมใช่ไหม
จะได้ทดสอบอาจารย์เลยว่า
คุณอยากทดสอบผมฮะ
อ่าได
อ้าวถูกต้องโอ้โห
้ได้
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่าคุณมีฝีมือพอ
อย่าไปกลัว
ครับ
ผมเนี่ยผมก็มั่นใจว่าที่ผมศึกษามาเนี่ยมันต้องเจ๋งกว่า
อ่า
อ่ะ
อาจารย์นั่ง
อ่า
อาจารย์เชิญเลย
ไม่เชื่อ
แล้วเดี๋ยวอาจารย์ติชมเลยครับ
ได้เลยอ่ะ
อ่ะ เอาเลยอาจารย์
นั่งสบาย
สบาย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 
นั่งสบายๆปิดตาเลยปิดตาเลย
ๆปิดตาด้วยฮะ
ปิดตาปิดตานะฮะ
ปิดตาด้วย แผ่นนี้นะเป็นแผ่นที่ผมใช้เทสประจำ
โอเค
ครับ
ผมเอามาให้ทีมงานเลย
อ่ะ
ครับ
ลองฟังเลยดีกว่าอ่ะ
ครับ
ไง อ่า ความรู้สึกเนี่ย
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้คุณคุณใช้เพลงเลยนะ
ฝนตกที่หน้าต่าง
ความรู้สึกเหมือนเรานั่งเหงาเหงา
ครับ
อยู่ริมหน้าต่างแล้วก็มีฝนตกลงมา
แล้วมีพิเศษมาด้วยไหม
ฮะแล้วก็เหมือนมีพี่เสกนะฮะมา
มาอยู่ใกล้ๆ
มาโซโล่อยู่ตรงข้างๆหูครับ
บอก
ผมบอกแล้วว่าเครื่องเสียงเนี่ยดีจริงๆ
ดีจริง
เดี๋ยวก่อนฝนเนี่ยต้องฟังมาเป็นเม็ดๆเลยนะ
ครับผม
เป็นเม็ดเลย
เม็ดเลยฮะ ตอนนี้เยิ้มหมดแล้วครับ
เดี๋ยวนะฮะคุณหยวนครับครับทีนี้ในเพลงแรกเราทราบแล้วว่าเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ใช้เช็ค
ครับ
มีเพลงอื่นอีกไหมครับ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ
ยังไม่เชื่อเหรอคะ
อยากจะฟังอีกเพลงเหรอครับ
แต่ฟัง
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
ทำไมคุณโลภมากขนาดนี้ครับ
อ้าวปิดตาอ้าว
โอเค วู้ฮู้
อ่า
เออ
มองจนจางและควัน คล้ายมันจนบางทีไม่อาจรู้
รู้สึกได้
อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นหมอกหรือควัน หมอกจะงด
งามและทำให้เยือกเย็น
แสงจะเย็นสบายในยามเช้า
เนี่ยเนี่ย
เป็นไงฮะ
คือ โอ้ผมอยากจะฟังต่อครับเพราะว่ามันรู้สึกเหมือนหมอกอะไร หมอกธรรมชาตินะฮะ
ครับ
เข้ามาแบบว่า อุ่นไออุ่นของมันนะฮะ
เปิดตาคุยได้เปิดตาคุยได้
ครับผมโอ้นี่หมอกยังไม่จางนะเนี่ย
ยังไม่จาง
โอ้คุณหยวนครับ
หมอกมันมาตั้งแต่เช้า
มันเป็นบรรยากาศ
หมอกตั้งแต่เช้า
ขมิ้นอะไรอย่าง
เนี่ยหมอกจางๆและควัน
เอาแน่นอน
เป็นไงเครื่องเสียงเขาใช้ได้ไหม
ใช้ได้
จริงๆ
นี่แต่แต่ว่า
ผมว่าพอแล้วมั้งครับ
ยังครับมันยังมีอีกครับเดี๋ยว
ยังไม่เชื่อใช่ไหม
ยังไม่เชื่อไปแล้วประมาณนึง
ครับ
ใช้ได้แต่ว่ามันต้องมีเพลงเร็ว
โอ้
ทดสอบแต่เพลงช้าไม่ได้ต้องทดสอบเพลงเร็วด้วยอ่ะปิดตา
โอ้ยหมอกยังเป็นเม็ดๆอยู่เลยนะเนี่ย
เพลงอะไรดีฮะ
เพลงนี้เนี่ยผมคัดมาแล้วว่า sound effect นี่เยอะมาก
ครับ
เสียงดีฮะเสียงโอเคฮะ
พอพอพอเอาหยุด
อ้าวอ้าวมาแล้ว
เพลงจบ เพลงจบเพลงจบแล้วครับด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ เป็นไงบ้างด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ครับ
ระบบฮะระบบเป็นไงฮะระบบ
ระบบเสียงเป็นไงบ้าง
มันฟันกันถึงหน้าบ้าน
เหมือนได้ยินเสียงเลยแม่
เสียงจงเชงจงเชง
แล้วรู้สึกไงบ้างอะคะ
มันรู้สึก
รักชาติไหม
มันรักมันฮึกเหิม
บรรยากาศบรรยากาศเป็นไงบรรยากาศ
มีม้ามีช้างมันมาฟันกัน อยู่ข้างหน้าเรา
ข้างหน้าเลย ความรู้สึกเป็นไงเพราะบางทีมันแบบได้รู้สึกได้เลยถึงข้างในเลย
เหมือนตอนนั้นนะฮะนายจันหนวดเขี้ยว นายทองเหม็น
ขนาดนั้นเลย
วิ่งผ่านไปผ่านมา
โอ้ยนี่เครื่องเสียงเขาดีจริงๆเนี่ย
จริง
ผมอยากจะบอกว่า
จะบอกว่า
พอได้แล้ว
เดี๋ยวครับ
ผมผมถามไปถึงว่า
อะไร
ในการฟังเพลงเหล่านี้ ถ้าเป็นกรณีพิเศษ
ครับ
เราใช้เครื่องเล่นสามชุดเล่นพร้อมกันเสียงจะเป็นยังไงครับ
อะไรนะครับ
ได้เหรอ
แยกโสประสาทหยุดแยกโสประสาทต้องแยกโสประสาท
ไอ้สามเพลงรวมกันเนี่ยไม่ไม่ได้ซ้อมนะครับ
ครับผมปิดตา
ปิดตา
ปิดตา
ฟังสามเพลงเลย
สามเพลงพร้อมกัน
สามเพลงรวดในการเช็ค เรื่องของระบบหูทิพย์
หูทิพย์
พร้อมแล้วคุณหยวนเชิญเลยครับ
มาเลยสามเพลงพร้อมกัน
อะไรพี่
ทีโบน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 
พี่ครับ
ไม่อยากจะถามว่าเมื่อกี้ใครเตะเขา
พี่พี่เสกพี่เสก
พี่เจกเตะเหรอโทรตามน้อยวงภูมา
โอเค อ่ะคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นแบบว่าสนุกสนานในแบบยุทธการบันเทิง
สนุกสนานเหรอ
ผมชอบพี่เสกมันก็ยืนกระทืบอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้พี่พี่เสกนี่โอ้โหพี่เตะแบบเตะ
ไอ้มันล้มจริง
ไม่ไม่อันนี้แกล้งอันนี้แกล้งอันนี้แกล้ง อันนี้แกล้งเรารู้เรารู้
มันล้มจริงๆโอ๊ยมันล้ม
เอาโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักความวุ่นวายตรงนี้สักนิดหนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับเพื่อนสนิทของคุณหยวนนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับคุณหยวนกันนะ
หลังจากที่เราสนุกกันพอแล้ว
คุยกับหยวนคุยกับหยวน
คุณหยวน
เพื่อนสนิทคุณหยวนเป็นผู้ชายผู้หญิงครับ
ผู้ชายครับผู้ชายเรียนมาด้วยกันตั้งแต่ป หนึ่ง
ปหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปพบกับเพื่อนสนิทของคุณหยวนเลยครับคุณโจวชิรพงศ์สุรัชตวงศ์ พี่ครับอันนี้เพื่อนเหรอครับ
เพื่อน
พี่ครับเพื่อนหรืออีคิวซังครับพี่
ถามจริงอันนี้เพิ่งศึกป่ะครับ
ไม่ใช่เป็นคนชอบตัดผมสั้นเพื่อนผมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน
แต่ว่า
ตอนแรกเจอกันนี่สนิทกันเลยป่ะ
ไม่ครับ
เหม็นหน้ามาก
ใครเหม็นใคร
ผมเหม็นเขาเขาตัวสูงกว่าผม
อ๋อ คุณโจนี่รู้ใจมากขนาดขนาดทุกเรื่องเลยเหรอ
รู้หมดเลยคือหมายว่าเรารู้สึกอะไรคิดอะไรอยู่ไม่พอใจไม่ชอบอะไรรู้หมด
โอ้
ด้วยบุคลิกแตกต่างกันเลยอ่ะ
ใช่
คุณโจทำงานอะไรอยากรู้จริงๆโทษ
เอ่อเป็นเชฟครับชอบทานพอพอทำเป็นนิสัยรู้สึกว่าคนอื่นทำไม่อร่อยเราอยากทำเองบ้าง
อ๋อไปเรียนเลยไปเรียนจริงจังเลย
เพราะทุกครั้งที่ทำเราอร่อยที่สุด
อ๋อ
เออดูดีดูดีดูดี
แล้วไงแล้วคุณไปเรียนไปศึกษาจริงจังหรือว่าแอ๊กแอ๊กว่าเฮ้ยมันชิมแล้วเปรี้ยวหวานเค็ม
ไม่ใช่ต้องศึกษามีการศึกษาครับ
นี่ไปนี่ไปเรียนนี่ไปเรียนเพราะว่าอย่างผมเรียนจบม หก ปั๊บผมเข้ามหาลัยก็บอกเฮ้ยเข้ามหาลัยดิเฮ้ยเข้ามหาลัยอะไรไปด้วยกัน
ครับ
ไม่เอาอ่ะจะไปเป็นเชฟ
เดี๋ยว
ลาออกเลยก็ไปเรียนเป็นเชฟเลยเป็นพ่อครัวคือความรู้สึกตอนนั้นเราบอกเพื่อนเรามันบ้าป่ะวะแล้วถ้าเกิดจบมาเนี่ยจะทำอะไรกิน
อ๋อ
ก็ไปเป็นพ่อครัวจริงๆแล้วก็มันก็ไปทำไปเรียนเมืองนอกสอบได้ทุนไปฝรั่งเศสไปอะไรโอ้โหแบบ
ต้องถามคุณโจดีกว่าทำไมคุณโจมีระบบคิดต้องการไม่ต้องการสอบเข้ามหาลัยไปเป็นเชฟเพราะอะไร
อาชีพเลย
จริงๆคือผมไม่ไม่มีความเห็นเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปเพราะว่าผมแบบผิดปกติมั้งครับคือว่าคนอื่นเขาอยากจะเอ็นท
แน่นอน
เอ็นท
คงผิดปกติครับคงผิดปกติฮะ
ผิดปกติแน่นอนเพราะว่ารู้สึกว่าเอ็นทานใบประกาศอะไรกันมันไม่จำเป็นสำหรับผมผมต้องการที่แบบที่บอกผมว่าความสามารถหรือว่าผมว่าเหมือนกับไปที่ไหนผมก็ไม่ตกงานเพราะผมมีความสามารถ
ใช่มันอย่างเงี้ย
แล้วทุกวันนี้โอเคไหมครับเพราะไอ้สิ่งที่เราตัดสินใจไป
โอเคครับพ่อแม่ก็ภูมิใจว่าเออสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วเนี่ยทำได้อย่างที่เราพูด
แต่แววเขาออกมาเลยตั้งแต่เด็กๆแล้วคือเวลาผมไปเนี่ยผมไปบ้านเขาเนี่ยผมก็จะเนียนๆนะป้ามาอ่ามาถึงปั๊บก็เฮ้ยโชว์มีอะไรกินวะ คือไอ้อามาหามันเนี่ยกินอย่างเดียวแล้วนี่ทำอาหารเก่งมากคือพี่เลี้ยงที่ทำอาหารมา สามสี่สิบ ปีเนี่ยสู้ไม่ได้ไอ้โจมทำอาหารมาก
ถนัดอาหารด้านไหน
ที่ไหนอะ
ทำหมดเลย
ทำอยู่ที่ไหนอะคะ
ครับผมตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็คือชิมชิมแต่ว่าอยู่ที่โคเจงอไม่ได้ทำครับ
ตั้งแต่รู้จักกันมาสนิทกันตอนม สี่ เนี่ย
ครับ
ไม่ทำอะไรร่วมกันไม่ทำกิจกรรมด้วยกันเพราะว่าผมเล่นบาสไอ้นี่มันเตี้ยไงมันทำอะไรไม่ได้มันขี่จักรยานคืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนอย่างสิ้นเชิง
แล้วจะพูดกันอยู่เสมอว่าเนี่ยนะเว้ยเป็นคนที่แตกต่างกันสุดขั้วแต่ในความแตกต่างอ่ะ ก็มีมีอยู่จุดๆลงตัวกัน
โอ้โห
นี่ตลอด
ใจ
จำไว้
วันนี้ครับไฟฉายต้องมีสองขั้วมีทั้งบวกยังลบ
ครับ
ไม่งั้นก็
ครับ
ใช้การไม่ได้
ก็ยังไงก็ขอประกาศมั่นเลยนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือซีกันมากผู้ชายจริงๆแล้วมันแบบไม่ไม่มีปัญหาคือกอดกันไม่มีปัญหา
กอดกันด้วย
กอดกันได้กอดกันได้
ไหนกอดโชว์ดิกอดโชว์ดิ
เออ
เคยหอม
แมนนะดูแมนนะ
หอมเฮ้ยไม่เคยจะหอมกันทำไมล่ะครับ
อยากจะดูไม่หอมกันเนี่ยอยากดู
อยากดูอยากดู
หอมธรรมดาจูบกันเลยดีกว่าไหมอยากเห็นไหม
อยากเห็น
อยากเอาไหมถามหนูบ้างไหม
ไม่ต้องถามไอ้เรื่องพวกนี้ใช้ความถนัดเอา
และอย่างหนึ่งคือที่เล่าคือถ้าเป็นคนอื่นมารู้จักเราเนี่ยต้องคิดว่าผมเป็นแฟนกับไอ้โจแน่ๆคุยโทรศัพท์กันทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันคุยทุกวัน
ชั่วโมง
วันหนึ่งสามสี่ชั่วโมงคือคุยกันผู้ชาย
มีเรื่องอะไรกันนะ คุยทุกวันวันละชั่วโมงเรื่อง
คุยกันหรือยังถาม
จะไปโกรธอะไรเขาเนี่ย
แต่งงานแล้ว
แล้ว
ผู้ชาย
แต่งงานแล้ว
อ๋อโจแต่งงานแล้ว
แต่งงานกับผู้หญิงผู้ชายครับ
แล้ว
วันจริง
หึงมากครับหึงมาก
อ๋อเหรอจริงป่ะ
วันแต่งงาน ผมผมปลื้มมันมากเลยครับ
ทำไมฮะ
มันไม่ไป
ทำไมอ่ะ
คือ
หึงไงเนี่ย
ทนดูไม่ได้
คือโจเนี่ยมัน
ไปยืนร้องไห้อยู่หน้าโรงแรมใช่ไหม
โจ
ตะโกนหน้าหน้าโรงแรมโจโจโจ เดี๋ยวยาวก็มาไหมมาตะโกนทำไมวะ
อันนี้เหมือนเคยท
ก็คือรู้สึกผิดละอายใจมากไม่กล้าโทรไปหา ส่งข้อความก็ไม่กล้าเพราะรู้สึกว่าเพื่อนมันต้องเกลียดเราแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นคุณโจรู้สึกไงครับเมื่อ
เกลียดเลยอะ
แบบไม่มา
น้อยใจไหม
ก็รู้สึกเพื่อนกันเปล่าวะเนี่ยหรือว่าลืมเราไปแล้ว
เคยพูดเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังไหมว่าเรารู้สึกไม่สบายใจไม่เสียใจ
หลังจากนั้นหลังจากนั้นอยู่แป๊บนึงเนี่ยก็โทรมาแล้วบอกว่าเฮ้ยโจเฮ้ยขอโทษนะเว้ยอะไรเงี้ยที่ไม่ได้ไป แล้วไม่กล้าโทรหาเพราะรู้สึกผิดอะรู้สึกแย่ ไม่ได้โกรธจะไม่เลิกคบเฮ้ยอะไรเงี้ยคืออะไรอย่างเงี้ยคุยกันบอกว่าเฮ้ยคิดมากอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออมันก็โล่งอ่ะเพราะว่าก็ ผมว่าเฟลไปหลายหลายหลายนานเลยอ่ะจนแบบเออกล้าแล้วก็ค่อยโทรหา
วีรกรรมทั้งคู่กับเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องแบบเซนซิทีฟค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวถามคุณโจคุณโจประทับใจคุณหยวนตรงไหนฮะในความเป็นเพื่อน
ในความเป็นเพื่อนคือเป็นเพื่อนที่เห็นใจเพื่อนทุกๆคน พร้อมเสมอสำหรับเพื่อน คือเหมือนกับเหมือนกับเพื่อนเนี่ยเป็นครอบครัวเขาเลย คือเพื่อนต้องมาก่อน
แล้วคุณหยวนนะครับประทับใจคุณโจตรงไหนครับ
ผมชอบที่เขาเป็นเขาเลยอ่ะคือเป็นคนที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความหมายมากขึ้น
มีความหมายเลย
มีความหมายเลยคือ
จะแต่งครั้งที่สองก็กับหยวนเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ครับคือเรื่องราวของเขาเนี่ย คือ ก็เป็นเพื่อนที่ผมรักที่สุดแล้วนะตั้งแต่ผมโตมาเจอใครอะไรไงก็แล้วแต่เนี่ยคือเปิดใจที่สุด
เอาเลยครับต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษมากครับคุณโจวชิรพงศ์สุรัชตะวงศ์ครับ
ขอบคุณครับ
สนุกสนานกันอย่างเต็มอิ่มกันเลยนะครับสำหรับเทปนี้คุณหยวนดราก้อนไฟท์นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามชมรายการของเรานะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง สาม เอส ดี ที่นี่นะครับสำหรับแขกรับเชิญคนต่อไปในวันจันทร์ที่จะถึงนี้เชิญพบกับคุณเอ็มเดอะสตาร์วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ